สวัสดีวันพฤหัสที่ 11 มีนาคมนะครับ วันนี้ว่าจะประกอบเสื้อสูบตัวใหม่นะผมแยงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เลยนึกขึ้นได้มาแนะนำวิธีใส่แหวนลูกสูบ เนี่ยแหวนเครื่อง 63 ก็จะมี2ตัว <coughs> 2ตัวก็จะมีลักษณะ ที่ต้องสังเกต คร่าวๆนะครับ เห็นไหมฮะตัวหนังสือ เนี่ยตัวหนังสือตัวเล็กๆ เนี่ยครับเลข1กับเลข2เห็นไหมฮะเนี่ยตัวเลขเล็กๆ ตัวที่2นี่ก็คือเอาใส่ร่องข้างล่างนะครับเนี่ยใส่ร่องข้างล่างตรงนี้ ตัว1ก็ใส่ข้างบน สังเกตตรงนี้ครับ มันจะเป็นสลักที่เอาไว้ ล็อกแหวนตรงนี้ครับ เวลาใส่หันตัวเลขขึ้นนะครับ หันตัวเลขขึ้นแบบนี้ ส่วนตัวผมเองมีวิธีใส่แบบนี้นะครับเดี๋ยวจะใส่ให้ดู ผมจะใส่เอาด้านนี้ลงก่อน เสร็จแล้วก็จะกดค่อยๆกดไล่แบบนี้ลงไป เนี่ยกด ลงไปแล้ว1ร่อง ที่จริงใส่ผมว่ามันก็แล้วแต่ความถนัดนะมันใส่ได้เหมือนกันนะ ใส่ยังไงก็ได้ขอให้มันลงไป เนี่ย เราก็ค่อยๆดัน เนี่ย เราก็ง้างแหวนออกเบาๆอย่าไปง้างแรง เดี๋ยวมันจะหักเอา บางจังหวะมันก็ใส่ง่าย เนี่ยลงแล้วครับ ตรงนี้มันก็จะมาอยู่ตรงล็อกนี้พอดี เวลาเราใส่นะครับที่ลูกหัวลูกสูบจะมีสัญลักษณ์บอกเราอย่างเงี้ยให้ตัวเนี้ยหันไปทางปากไอเสียนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่อีกตัวตัวนี้จะเป็น เลข1นะครับ นี่เลข1เลข1เรามาใส่ที่ร่องตัวบน ใส่เหมือนเดิมครับ กดไปอย่างนี้ ค่อยๆกดไล่ลงไปนี่ลงแล้ว เนี่ยใส่ก็ประมาณนี้ครับดูตัวเลข ที่จริงตัวเลขเนี่ยผมก็ไม่เคยสังเกตนะพอดีน้องพีทเป็น <laughs> คนบอกผมก็เลยสังเกตเห็นตัวเลข ขอบคุณน้องพีทด้วยนะครับที่แนะนำ ก็ประมาณนี้ครับ วิธีใส่แหวนลูกสูบ คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้า ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะถ่ายอะไรให้ชม ฝากกดติดตามกันหน่อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ